สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับเพื่อนๆได้ดูซีรีส์ใน Netflix ที่ชื่อเรื่องว่าสงครามส่งด่วนหรือยังครับคือพี่แฮมเนี่ยเพิ่งดูจบมาเลยเนาะในวันที่พี่แฮมอัดเนี่ยพี่แฮมก็จบไปแล้ว เจ็ดแปด ตอนนะพี่แฮมจำไม่ได้ว่าทั้งหมดกี่ตอนแต่ว่าก็นับว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ไทยนะครับที่พี่แฮมบอกว่าสนุกมากๆเนาะคือพี่แฮมเนี่ยปกติเวลาดูซีรีส์เนี่ยน้อยอยู่แล้วเวลาเลือกดูก็จะมักจะเลือกแบบซีรีส์ที่มันดังจริงๆเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีรีส์ฝรั่งหรือไม่ก็อาจจะเป็นเกาหลีอย่าง Squid Game อะไรอย่างเงี้ยพี่แฮมก็ดูแต่ว่าซีรีส์ไทยเนี่ยเอาจริงๆช่วงหลังๆเนี่ยพี่แฮมไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่ครับไม่ได้ว่ามี bias หรือว่ามีอคติกับหนังไทยนะแต่ว่าด้วยความที่มันมีตัวเลือกเยอะมากๆเลยเราก็เลยไปเลือกดูซีรีส์จากประเทศอื่นซะหมดคราวนี้ไอ้ตัวสงครามส่งด่วนเนี่ยโอ้โหมันเป็นกระแสมากๆพี่แฮมก็เลยแบบ ลองดูซะหน่อยปรากฏว่าสนุกจริงๆครับก็จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ recommend ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ดูกันแล้วดูเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบมันอาจจะมีความเวอร์นะเพราะว่ามันก็เป็นหนังแต่พี่แฮมก็รู้สึกว่าเราก็มีไฟในการที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จครับอย่างตัวพระเอกเนี่ยเขาก็มีความฝันใช่ไหมแล้วก็มุ่งมั่นเต็มที่เลยที่จะทำความฝันให้มันสำเร็จส่วนตัวพี่แฮมเองเนี่ยพอได้ดูจบแล้วพี่แฮมก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมาทบทวนตัวเองเหมือนกันครับพี่แฮมไม่ได้อยากจะทำสตาร์ทอัพแล้วก็ร่ำรวยแบบพระเอกเนาะพี่แฮมแค่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยมีความสุขได้แล้วก็สามารถที่จะมีรายได้เนี่ยกลับมาตอบโจทย์ชีวิตครับไม่ต้องร่ำรวยอะไรแต่อย่างน้อยๆเนี่ยให้ตัวเองเนี่ยแบบเรียกว่าไม่ลำบากคนอื่นแล้วกันครับสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้อีกหนึ่งจุดเลยที่พี่แฮมรู้สึกว่าเฮ้ยมันชอบมากๆเลยก็คือการพูดจีนครับคือพี่แฮมเคยไปทำงานที่เมืองจีนหลายๆคนที่ฟังมานานๆอาจจะรู้เนาะพี่แฮมไปทำงานมาสองปีก็มีได้เรียนกับเหล่าซือนี่แหละครับที่บริษัทเนี่ยจัดมาสอนให้แต่ว่าตอนนี้คือหลังไปนานมากน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้วแต่พอไปฟังพระเอกพูดเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆคำเรายังจับได้ครับแล้วก็พี่แฮมก็เลยรู้สึกอยากจะกลับมาปัดฝุ่นภาษาจีนของตัวเองเหมือนกันดังนั้นเดี๋ยวลองดูครับถ้าเกิดมีเวลาพี่แฮมอาจจะไปลงเรียนภาษาจีนกับเหล่าซื่อไหมนะครับเพื่อปัดเป่าภาษาจีนของตัวเองไหนๆก็จีนแล้วก็เลยไปหาคดีในประเทศจีนมาให้เพื่อนๆฟังนี่สุดท้ายก็โอ้โหออกไปไกลเลยเนาะวกกลับมาหาคดีได้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆคดีในวันนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นในประเทศจีนครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งคดีที่ น่าเศร้ามากๆแต่ว่าน่าเศร้าในลักษณะไหนนั้นเดี๋ยวพี่แฮมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนที่จะเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกๆครั้งเลยนะครับว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนครับจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้พี่แฮมคิดว่าฟังได้เหมือนกันเนาะแล้วก็มีข้อคิดอะไรหลายๆอย่างเลยที่อยากให้น้องๆฟังแต่ว่าถ้าเกิดมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนั่นคือทางเลือกที่ดีที่สุดครับเพราะว่าคนหลากหลายวัยแน่นอนว่าย่อมมีแนวความคิดที่หลากหลายครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันถ้าเกิดได้มาพูดคุยกันแล้วได้มา discuss กันครับนั่นแหละคือประโยชน์สูงสุดที่พี่แฮมตั้งใจมากๆในการทำรายการนี้เลยเอาแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าโดยเรื่องราวนี้ครับพี่แฮมต้องพาทุกคนย้อนกลับไปค่อนข้างนานนิดหนึ่งก็คือในยุค เก้าสิบ ที่ประเทศจีนนะครับซึ่งจีนในยุคนั้นต้องบอกว่ามันก็ยังไม่ใช่เหมือนจีนที่เป็นประเทศเปิดณวันนี้เนาะในเมืองเนี่ยมันยังมีความวุ่นวายมันยังมีแรงกดดันทางสังคมที่ค่อนข้างสูงและคดีที่พี่แฮมเล่าเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นคดีที่สะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์กระบวนการยุติธรรมของจีนเลยก็ว่าได้ครับมันคือเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเนี่ยสู้ปินซึ่งเขาเนี่ยจะต้องจบชีวิตลงด้วยการถูกประหารชีวิตในวัยเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น และที่น่าเจ็บปวดคืออะไรรู้ไหมครับ เขาถูกประหารชีวิตจากคดีที่เขาไม่ได้ก่อครับและมันก็เป็นการต่อสู้เพื่อล้างมลทินของครอบครัวเขาเองเนี่ยยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปีเต็ม โดยเรื่องราวนี้มันต้องเริ่มต้นในช่วงฤดูร้อนของปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยเราต้องไปกันที่เมืองฉือเจียจวงมณฑลเหอเป่ยประเทศจีนนะครับซึ่งเมืองเมืองนี้มันเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนักแต่ก็มีคนอาศัยอยู่พอสมควร เหตุการณ์เนี่ยก็คือวันที่ ห้า สิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ในวันนั้นมันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆเกิดขึ้น เช้าวันนั้นมีชาวบ้านไปพบกับศพของหญิงสาวรายหนึ่งครับหญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าคังมู่มู่หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคังจูฮวาก็ได้นะครับศพของเธอเนี่ยทิ้งไว้ในไร่ข้าวโพดอันเงียบสงบที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองฉือเจียจวงแห่งนี้เพื่อนๆลองนึกภาพดูได้ครับสภาพศพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกทิ้งในไร่ข้าวโพดกลางแดดอ่ะคือคิดแล้วมันก็เป็นภาพที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็ชวนขนลุกมากๆแน่นอนว่าข่าวการพบศพหญิงสาวคนนี้ในไร่ข้าวโพดเนี่ยมันแพร่กระจายไปในเมืองอย่างรวดเร็วผู้คนนี่ต่างหวาดกลัวครับแล้วก็มีการกดดันเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยเร่งหาตัวคนร้ายมาลงโทษได้เร็วที่สุดเพราะว่ามันไม่ก็ไม่มีใครอยากให้คนร้ายลอยนวลใช่ไหมเกิดเหตุแบบอุกอาจขนาดนี้ก็ไม่แน่ว่าผู้หญิงคนอื่นๆในเมืองเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไปก็ได้ แล้วก็เป็นไปตามความต้องการของประชาชนครับในเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนในเดือนตุลาของปีเดียวกันนั้นก็คือเหตุเกิดสิงหาใช่ไหมครับสิงหากันยาตุลาครับไม่กี่เดือนเท่านั้นเองความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เกิดขึ้นเพราะว่าพวกเขาได้บุกเข้าไปจับกุมผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็คือคุณเนียซูปินครับหรือว่าผู้ชายต้นเรื่องที่พี่แฮมบอกไปนั่นเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยเนียซูปินมีอายุเพียงแค่ยี่สิบปีเท่านั้นเหตุผลที่เขาถูกจับกุมก็เพราะว่าเนียซูปินทำงานอยู่ในโรงงานใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ ถามว่าอะไรคือเหตุผลไปมากกว่านั้นครับที่ตำรวจเนี่ยมุ่งเป้าไปที่ชายคนนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเอาจริงๆโรงงานที่ทำเนี่ยก็มีผู้ชายทำเยอะแยะมากมายเลยทำไมหนอเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงเจาะจงไปที่เนียซูปินคือถ้าพี่แฮมบอกแล้วเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะตกใจนะครับเพราะว่าต้องใช้คำว่าค่อนข้างไร้เหตุผลด้วยซ้ำไปเพราะเหตุผลที่แหล่งข่าวตอนนั้นเขาอ้างอิงเนาะเขาบอกว่าเนียซูปินเนี่ยมักจะชอบขี่จักรยานเสือภูเขาตามผู้หญิงครับแล้วก็มีพยานบางคนเนี่ยให้การว่าเนียซูปินมักจะมองผู้หญิงด้วยสายตาที่แบบเป็นสายตาที่มันดูไม่ดีอะครับเหมือนจ้องมองแบบถ้าเป็นภาษาแบบบ้านๆก็อาจจะดูแบบหืมมาหลีหรือเปล่าเป็นเสือผู้หญิงหรือเปล่าซึ่งฟังแล้วมันดูเป็นข้อกล่าวหาที่ดูเลื่อนลอยมากๆเลยใช่ไหมครับแทบจะไม่มีหลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจนเลย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับนำคำกล่าวหาหรือคำกล่าวอ้างของพยานเหล่านั้นครับมาเป็นเหตุผลในการเข้าจับกลุ่มเนียซูปิน เนียซูปินเนี่ยก็ถูกจับกุมไปแล้วก็ถูกทำการสอบสวนทันทีนะครับโดยวันที่เขาถูกจับกุมก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมเลยแน่นอนว่าในช่วงแรกเนี่ยเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างแข็งขันครับเขาเนี่ยยืนยันเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยบริสุทธิ์นะเขาก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยอมรับผิดอะไร แต่แล้วหลังจากถูกจับกุมตัวไปได้ประมาณหกวันเต็มๆครับพร้อมกับการสอบสวนที่ต้องใช้คำว่าเข้มข้นซึ่งเพื่อนๆก็พอจะเข้าใจนะว่าคำว่าเข้มข้นเนี่ยมันคือแบบไหนนะครับในที่สุดเนียซูปินก็ยอมรับสารภาพในที่สุดแต่การรับสารภาพครั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีว่ามันไม่ได้เกิดจากความสมัครใจของเขาเลยครอบครัวของเนียซูปินโดยเฉพาะคุณแม่ครับที่มีชื่อว่าจางฮวนจือเนี่ยเธอเชื่อสนิทใจเลยว่าลูกชายของเธอเนี่ยจะต้องถูกแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจทำร้ายใช่ไหมครับถูกทรมานร่างกายอย่างทารุณเลยเพื่อให้ยอมปลิปากออกมายอมรับในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำออกมา ในตอนนั้นมีการจ้างทนายความด้วยทนายความของเนียซูปินเองก็เคยให้การเหมือนกันครับว่าเนียซูปินเนี่ยมาเล่าให้เขาฟังว่าเขานี่ถูกทรมานอย่างหนักเลยทรมานไม่พอนะอดข้าวอดน้ำแถมยังถูกซ้อมปางตายเลยครับหลังจากที่ถูกจับกุมไปทั้งหมดหกวันนั้น เรามาจินตนาการดูนะครับเนี่ยสู้ปินอายุเท่าไหร่ อายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองครับ เขายังเป็นวัยรุ่นตอนต้นมากๆ แทบจะไม่มีประสบการณ์ทางโลกเลย หัวใจเขายังเป็นเด็กด้วยซ้ำ คือถ้าเรามาคิดเนี่ย ยี่สิบ ปี เรายังเรียนมหาวิทยาลัยไม่จบเลยใช่ไหมครับ แต่เนี่ยสู้ปินต้องเผชิญกับความกดดันอย่างมหาศาลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่รัฐที่มีอำนาจ พี่เอ็มแชร์นิดนึง คือตำรวจที่เมืองจีนเนี่ยเขามีความน่ากลัวมากๆเลยนะครับ มีครั้งหนึ่งที่พี่แฮมเนี่ยไปทำงานที่จีนอย่างที่พี่แฮมบอกไปเนาะ พี่แฮมเดินไปตามทางเนี่ย ทางเท้าปกติที่จีนเขาจะมีกฎหมายเลยว่าห้ามมีพวกแผงลอยครับ ห้ามมีแบบรถเข็น แบบในเมืองไทยนี่มีเต็มเลยใช่ไหม คนนี่ต้องไปเดินที่ถนนแทน แล้วก็ให้ร้านแผงลอยเนี่ยมาอยู่บนฟุตบาท แต่ที่จีนไม่ได้เลยครับมีอยู่วันหนึ่งพี่แฮมกำลังเดินกลับโรงแรมเนี่ย โอ้โห ตำรวจนี่เอาไม้ไล่ฟาดเลยนะครับ คนที่มาเข็นรถเข็นขายของ ดังนั้นแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยของเมืองจีนเนี่ยเขามีภาพลักษณ์ที่แบบโอ้โหดุดันมาก น่ากลัวมากๆ คราวนี้เรากลับมาที่เนี่ยสู้ปิน อายุแค่ยี่สิบเนี่ย ด้วยความเป็นเด็กอ่ะเขากลัวอยู่แล้วครับ ดังนั้นพอมาเจอตำรวจหลายๆคนเนี่ย แถมยังรุมทำร้ายเขาอีกเนี่ย เขาไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากยอมรับผิดเพื่อยุติความทรมานทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเอง และไม่ว่าด้วยเหตุผลใดครับคำสารภาพของเขาที่ได้มาจากความไม่เต็มใจจากการถูกบังคับหรือจากการถูกทรมานก็ตามเนี่ยมันกลับกลายเป็นรอยด่างพร้อยที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขารวมไปถึงรอยด่างพร้อยที่เกิดในกระบวนการยุติธรรมของคดีนี้ด้วยครับหลังจากเนี่ยซูปินยอมรับสารภาพออกมาครับดูเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะรับความกดดันจากภาคประชาชนเนาะทุกสิ่งทุกอย่างในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันถูกเร่งรีบหมดเลยครับมันดูไม่มีความชอบมาพากลคือคนเราพอเวลารับสารภาพออกมาเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการสู้ในชั้นศาลหรือว่ามีการที่จะพยายามแบบใช้ทนายในการขอลดหย่อนโทษอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับแต่ในกระบวนการยุติธรรมของคดีนี้ต้องบอกว่ามันรวดเร็วมากๆและเป็นความรวดเร็วแบบผิดปกติเลยครับทางจีนเนี่ยมีนโยบายเรียกว่าเป็นนโยบายใหม่เลยเนาะเขาใช้คำว่า Strike Hard Campaign ครับหรือว่าการปราบปรามอย่างหนักเนาะมันเป็นมาตรการเด็ดขาดที่เหมือนออกมาในช่วงนั้นเพื่อปราบปรามอาชญากรรมทั่วประเทศเลยครับเน้นการจับกุมที่แบบรวดเร็วพอจับมาได้ปุ๊บก็ลงโทษอย่างรวดเร็วเลยโดยทางรัฐบาลเนี่ยตอนนั้นเขาก็บอกว่าเขาออกมาตรการนี้มาเพื่อสร้างความสงบเรียบร้อยให้กับสังคมครับแน่นอนว่าพอนโยบายอันนี้ออกมาเนี่ยกฎหมายพวกนี้มันก็จะถูก apply ใช่ไหมครับถูกนำไปใช้ด้วยรวมไปถึงคดีของเนี่ยสู้ปินครับก็ไม่รู้ว่าจังหวะมันไม่ดีหรือว่ามันเป็นความบังเอิญหรือตั้งใจก็ตามเนาะกลายเป็นว่าเนี่ยสู้ปินเนี่ยถูกเข้าไปในกระบวนการ Strike Hard Campaign ทันที เขาถูกจับกุมวันที่หนึ่งใช่ไหมครับถูกทรมานไปหกวันวันที่สิบห้ามีนาคมปีหนึ่งเก้าเก้าห้าครับเรียกว่าผ่านไปไม่ถึงครึ่งปีเนี่ยศาลประชาชนระดับกลางฉือเจียจวงก็ตัดสินเลยครับตัดสินคดีนี้ให้เนี่ยสู้ปินมีความผิดในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาครับรวมไปกับข้อหาร่วงละเมิดทางเพศด้วยข้อหาข่มขืนนะครับนั่นทำให้เขาต้องรับโทษประหารชีวิตทันทีครับเรียกว่าศาลเนี่ยไม่มีท่าทีลังเลเนาะไม่มีคำถามเกี่ยวกับหลักฐานที่เป็น solid evidence เลยครับคือหลักฐานที่ใช้ในการว่าความเนี่ยมันเป็นแบบปากคำหมดเลยเพื่อนๆมันเป็นหลักฐานที่อ่อนแอมากๆและในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า หรือว่าไม่ถึงสองเดือนจากคำตัดสินแรกนะครับศาลประชาชนสูงสุดมณฑลเหอเป่ยเนี่ยคือตอนนั้นเขามีการขออุทธรณ์ศาลสูงสุดก็บอกว่ายืนยันคำตัดสินแล้วก็โทษประหารชีวิตเหมือนเดิมครับและต่อมาก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนโศกนาฏกรรมก็มาถึงจุดจบนะครับเพื่อนๆก็คือศาลอุทธรณ์ตัดสินไปวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนใช่ไหมครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองวันหลังจากศาลอุทธรณ์ตัดสินเนี่ยเนี่ยสู้ปินถูกนำตัวไปลานประหารเลยครับและเขาก็ถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าในวันนั้นเลย ที่น่าเศร้าคือครอบครัวของเนี่ยสู้ปินเนี่ย เพิ่งทราบครับพวกเขาไม่ได้รับแจ้งข่าวอะไรเลยว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนลูกชายของเขาจะถูกนำตัวไปที่ลานประหารและก็จะถูกยิงเป้าในวันนั้น และกว่าที่ครอบครัวจะมารู้คือตอนไหนรู้ไหมครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดร้ายเนาะในมุมของพี่แฮมถ้าเราจินตนาการว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเราแบบมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าเฮ้ยลูกของคุณเนี่ยถูกประหารชีวิตไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆใช่ไหมเรายังไม่ทันเตรียมตัวเตรียมใจแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกรณีของครอบครัวเนี่ยซูปินครับคือในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก็คือหนึ่งวันถัดมาหลังจากที่เนี่ยซูปินถูกประหารครับคุณพ่อเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยครับตอนนั้นน่ะคุณพ่อก็เอาพวกของใช้ส่วนตัวเนี่ยไปให้ลูกชายที่เรือนจำแต่ว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำก็บอกว่าเนี่ยซูปินลูกชายของคุณน่ะโดนประหารชีวิตไปแล้วเมื่อวานครับ คือตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่แบบช็อกมากๆครับเขายังไม่รู้เรื่องเลยว่าลูกเนี่ยโหอะไรนะเพิ่งถูกตัดสินจากศาลอุทธรณ์มาสองวันแล้วก็ถูกนำตัวไปประหารเลยไม่มีการแจ้งข่าวหรือว่าไม่มีการบอกกล่าวคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำครอบครัวไม่เคยได้รับพวกเอกสารหรือว่าสำเนาคำตัดสินจากศาลเลยแม้แต่ฉบับเดียวครับทุกอย่างมันดูเร่งรีบไปหมดมันดูรัดขั้นตอนไปหมดเลยตั้งแต่กระบวนการจับกุมการสอบสวนการตัดสินไปจนถึงการประหารชีวิต ทุกอย่างเนี่ยมันเต็มไปด้วยความผิดปกติ ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยคำถามมากมายถึงความโปร่งใสแล้วก็กระบวนการยุติธรรมของคดีนี้ครับ ดังนั้นสำหรับคดีนี้แล้วทุกอย่างมันก็ดูเหมือนที่จะจบลงไปใช่ไหมครับ ตำรวจสามารถที่จะจับกุมคนร้ายได้สำเร็จ ประชาชนกลับมารู้สึกเออมีความสุขสามารถที่จะจับกุมคนร้ายต่อไปก็คงไม่มีเหยื่อแล้ว จะมีก็แค่ความเคลือบแคลงใจของครอบครัวเนี่ยซูปินครับ ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของพวกเขากันแน่ ทุกอย่างมันเงียบสงบแล้วก็ผ่านไปเกือบสิบปีโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับเนี่ยซูปินก็ดูเหมือนจะถูกกลืนหายไปกับกาลเวลาครับ ตอนนั้นอาจจะมีสื่อหรือมีคนที่ตั้งข้อสงสัยบ้าง แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่หนึ่งคดีฆาตกรรมที่แบบถูกตัดสินไปแล้ว ถ้าว่ากันด้วยกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยก็ถือว่าถูกต้อง จนกระทั่งในปี สองพันห้า เดือนมกราคม ปรากฏว่ามันได้มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่พลิกผันอะไรบางอย่างอย่างน่าตกใจ หวังซูจิน ชายคนใหม่ครับ ในเรื่องราวนี้เนี่ยเขาถูกจับกุมในมณฑลเหอหนาน ในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ฆาตกรรมหลายคดี ในหวังคนนี้เขาได้สารภาพครับ ในระหว่างการสืบสวนว่า เขาเนี่ยคือคนที่ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ฆ่าผู้หญิงในไร่ข้าวโพดทางตะวันตกของเมืองฉือเจียจวง เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่ผ่านมานี่เอง และนั่นแหละมันเป็นคดีที่เนี่ยซูปินถูกประหารชีวิตครับ นายหวังคนนี้ก็บอกว่าอ๋อคดีนั้นนะผมทำเองนะไอเนี่ยซูปินน่ะถูกประหารชีวิตแทนผมครับ คำรับสารภาพของนายหวังคนนี้เรียกว่ามันเป็นการแบบแหกหน้ากระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลยครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยมันคือความหวังอีกครั้งหนึ่งสำหรับครอบครัวของเนี่ยซูปิน มันเหมือนแสงสว่างเล็กๆที่ส่องเข้ามาในอุโมงค์อันมืดมิดเนาะ ในอุโมงค์ที่พวกเขาต้องอยู่ภายใต้คำถามมาตลอดสิบปี ตอนนั้นเนี่ยหวังเนี่ยพยายามที่จะยืนกรานนะว่าเขานี่แหละคือฆาตกรตัวจริง เขายอมรับสารภาพเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็เป็นคำพูดทั้งหมดเลยครับ เพื่อที่จะรับผิดชอบกับการกระทำของเขา แต่สุดท้ายเนี่ยศาลมณฑลเหอเป่ยเนี่ยกลับยกฟ้องครับ บอกว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกไอ้คดีนั้นเนี่ยเนี่ยซูปินเป็นคนทำ ปฏิเสธคำรับสารภาพของนายหวังอย่างต่อเนื่องศาลให้เหตุผลว่าคำให้การของนายหวังเนี่ยมันไม่ตรงกับหลักฐานทางกายภาพที่เก็บได้เลย แต่พอสื่อต่างๆไปขุดคุยจริงๆเนี่ยปรากฏว่าหลักฐานทางกายภาพที่ตอนมาใช้ในการตัดสินเนี่ยซูปินในตอนนั้นมันก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันครับ คือมันเป็นหลักฐานที่ไม่ชัดเจน แล้วก็มาบอกว่าอ๋อสำหรับเนี่ยซูจินเนี่ยมันโอเคนะ แต่พอมาบอกว่ากับนายหวังที่เป็นคนรับสารภาพและบอกรายละเอียดได้ศาลกลับบอกว่าเฮ้ยไม่จริงไม่สอดคล้องสื่อก็เริ่มที่จะประโคมข่าวครับ ตั้งคำถามของคดีนี้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ว่าตกลงแล้วกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันยุติธรรมกับเนี่ยซูปินจริงๆหรือเปล่า คำรับสารภาพของนายหวังเนี่ยตกลงเขาพูดจริงหรือว่าเขาต้องการสร้างกระแสกันแน่ ตอนนี้ประชาชนเนี่ยต้องบอกว่าโหออกมาลุกฮือครับ สื่อมวลชนต่างๆเนี่ยออกมาแบบเหมือนตั้งคำถามแล้วพยายามจับผิดกับกระบวนการยุติธรรมในอดีตเป็นอย่างมาก ตอนนั้นคดีนี้มันเลยกลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนครับ แล้วก็มีความซับซ้อนไปถึงระดับการเมืองในระดับประเทศเลยนะ แต่ไม่ว่าตอนนั้นคนจะตั้งคำถามอย่างไรเนี่ย มีอยู่คนหนึ่งเลยที่เธอแทบจะไม่มีคำถามในใจแล้วครับ คนคนนั้นก็คือคุณจางฮวนจือ แม่ของเนี่ยซูปินนั่นเอง คือต้องบอกว่านับตั้งแต่วันแรกเนี่ย เธอมีคำถามในใจ แต่ว่ามันเป็นคำถามที่ไม่ได้สงสัยลูกชายตัวเองเนาะ แต่มันเป็นคำถามต่อกระบวนการยุติธรรม เธอเชื่อมาตลอดว่าลูกชายของเธอบริสุทธิ์ครับ เธอไม่เคยยอมแพ้ และเธอไม่หยุดที่จะต่อสู้ให้กับลูกชายด้วย หลายๆคนนี่ออกมายกย่องเลยในภายหลังนะครับ ว่าคุณจางฮวนจือคนนี้เปรียบเสมือนคุณแม่ที่กล้าหาญที่ไม่เคยยอมจำนนต่อความอยุติธรรมครับ แม้ว่าเวลาเนี่ยจะผ่านไปนานเพียงไร วันแรกที่เธอต่อสู้เนี่ย ผมเธอดำสนิทเลยเนาะแต่ว่าภาพสุดท้ายที่เธอเอ่อเหมือนมาปรากฏในสื่อครับ ผมเธอเป็นเริ่มเป็นสีขาว มีรอยเหี่ยวย่นบนหน้าตาอย่างเห็นได้ชัด แต่นั่นมันก็บ่งบอกได้ถึงความเครียด ความกดดันครับ ที่อยู่ในใจเธอมาอย่างยาวนาน ในทางตรงกันข้ามมันก็คือสัญลักษณ์ของความต่อสู้ ความไม่ยอมแพ้ของคุณจางฮวนจือเช่นเดียวกัน เธอคอยเดินทางไปตลอดครับ ตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เธอเดินไปยื่นเรื่องไปร้องเรียนทั้งหน่วยงานต่างๆของภาครัฐ ทั้งสื่อต่างๆ เธอไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวยอะไร หลายๆครั้งเธอเดินเท้าเลยครับ เดินทางไกลเพื่อไปยังหน่วยงานต่างๆให้ได้มากที่สุด ทำทุกวิถีทางครับ เพื่อให้คดีของลูกชายของเธอเนี่ยได้รับการพิจารณาใหม่ แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยเธอจะมองว่าลูกชายของเธอคงไม่มีโอกาสได้กลับมาใช้ชีวิตอีกแล้ว แต่อย่างน้อยๆ อยากให้ผู้คนเนี่ยจดจำชื่อของเนี่ยซู่ปิน ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ ไม่ใช่ในฐานะของฆาตกรที่ล่วงละเมิดแล้วก็สังหารผู้หญิง เธอพร้อมที่จะแบกรับความเจ็บปวดทั้งหมดไว้เต็มสองบาทเลย อย่างน้อยๆเนี่ยขอให้ลูกชายของเธอขาวแล้วก็บริสุทธิ์ให้ได้ และจากคำรับสารภาพของฆาตกรตัวจริงอย่างนายหวงครับ ทำให้ตอนนั้นเนี่ยคุณจางก็กลับมาเป็นที่โฟกัสของสังคมอีกครั้งหนึ่ง เราประชาชนเนี่ยเริ่มที่จะมาสมทบเธอครับ เห็นอกเห็นใจเธอ มีความพยายามที่จะสนับสนุนเธอด้วยนะครับ สื่อบางสื่อเนี่ยกล้าหาญมากๆ อย่างที่พี่แฮมบอกไปว่าการไปต่อสู้กับตำรวจหรือภาครัฐเป็นอะไรที่แบบโห เรื่องใหญ่มากเนาะสำหรับจีนยิ่งในยุคนั้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าสื่อมวลชนตอนนั้นหลายๆสื่อกล้าหาญครับ แล้วก็พร้อมที่จะมายืนเคียงข้างคุณจางมากยิ่งขึ้น และในที่สุดครับ ความพยายามของคุณจางเอง ของสื่อเอง ของประชาชนเอง ก็เป็นผล ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสี่ ในที่สุดศาลประชาชนสูงสุดของประเทศจีนครับ หรือว่าศาลสูงสุดของประเทศเขาแล้วเนี่ย ได้มีคำสั่งที่สำคัญมากๆ ให้ศาลประชาชนสูงสุดมณฑลซานตง ทบทวนคดีของเนี่ยซูปินใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนี่นับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ ที่คุณจางเนี่ยต่อสู้มาตลอด ในที่สุดคำร้องของเธอก็ได้รับผลตอบแทนกลับมาแล้ว และในที่สุดครับ วันที่สองธันวาคมปี สองพันสิบหก ทางศาลประชาชนสูงสุดครับ ได้ประกาศคำตัดสินของคดีนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือการมีการรื้อฟื้นคดีของเนี่ยซูปินเนาะกลับมาทบทวนใหม่ และผลการตัดสินก็ออกมาว่า ขอให้มีการยกเลิกคำพิพากษาเดิมอย่างเป็นทางการครับ นั่นหมายความว่ามีการประกาศออกมาชัดเจนว่าเนี่ยซูปินไม่มีความผิดหรือว่า innocent นั่นเอง ศาลสูงสุดระบุว่าข้อเท็จจริงที่ใช้ในการพิจารณาคดีนั้นไม่ชัดเจน และหลักฐานไม่เพียงพอครับ นี่คือเหตุผลที่เขาใช้ในการยกเลิกคำตัดสินก่อนหน้านี้ และคำตัดสินที่ว่ามานี้ครั้งล่าสุดของศาลสูงสุดเนี่ยมันก็เท่ากับเป็นการล้างมลทินให้กับเนี่ยซูปิน หลังจากที่ครอบครัวของเขาเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานเนาะรวมไปถึงตัวเนี่ยซูปินเองเนี่ยพี่แอมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้าเขาเป็นดวงวิญญาณอยู่เนี่ยเขาต้องแบกรับความผิดที่เขาไม่ได้ก่อ แล้วก็ต้องถูกประหารชีวิตไปยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปีเต็ม นี่คือการสิ้นสุดแล้วครับ เขาได้รับความยุติธรรมกลับมาแล้ว และมันก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า กระบวนการยุติธรรมของจีนในอดีตเนี่ยมันไม่ได้ยุติธรรมอย่างที่คิดครับ มันเป็นการสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้บริสุทธิ์อย่างเนี่ยซูปินต่างหากสำหรับคุณจางแล้วครับ เธอก็บอกว่าแม้ว่าเธอจะไม่อาจนำชีวิตของลูกชายเธอกลับคืนมาได้ แต่อย่างน้อยๆตอนนี้ครอบครัวของเธอก็รู้สึกสงบสุขมากกว่าเดิมครับ เธอไม่เคยรู้สึกเสียดายเลยที่เธอต่อสู้มายาวนานกว่าครึ่งชีวิตเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมนี้ ตอนนี้เนี่ยเธอสามารถบอกกับโลกได้อย่างเต็มปากเลยว่า ลูกชายของเธอไม่ใช่ฆาตกร นอกจากครอบครัวของเนซูปินจะได้ล้างมลทินแล้วครับ ทางรัฐบาลจีนต้องจ่ายค่าชดเชยมหาศาลเลยนะครับ ให้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น รวมไปถึงเวลาที่มันผ่านไปอย่างไม่สามารถย้อนคืนมาได้ ก็หวังว่ามันจะเป็นความยุติธรรมที่จะได้รับกลับมา แม้ว่ามันไม่อาจจะเปรียบเทียบคุณค่ากับการสูญเสียไปได้ก็ตาม คดีเนี้ยสู้ปินครับพี่แอมเลยบอกว่ามันไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมส่วนบุคคล แต่มันคือบทเรียนอันล้ำค่าสำหรับกระบวนการยุติธรรมทั่วโลกเลย มันได้เปิดเผยข้อบกพร่องอันร้ายแรงในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ซึ่ง study case หรือว่าเคสตัวอย่างที่พี่แฮมนำมาวันนี้ก็คือของประเทศจีนนั่นเอง พี่แฮมไม่รู้เนาะว่าทุกวันนี้มันยังมีการใช้การทรมานร่างกาย การแบบใช้หลักฐานปลอมหรือว่าการใช้อำนาจเข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมมากขนาดไหน แต่ว่าต้องบอกว่าในฐานะของประชาชนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ พี่แฮมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความยุติธรรมให้กับผู้คนจริงๆมันคือองค์กรที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับพี่แฮมในการทำให้สังคมเนี่ยสงบสุขเพื่อนๆมาคิดดูเนาะเรามีทั้งกฎหมายเรามีทั้งกฎเกณฑ์ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราเข้าเรียนโรงเรียนเรามีกฎโรงเรียนใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยสามารถฝ่าฝืนกฎนั้นได้หมดเลยพอสุดท้ายไปที่กระบวนการยุติธรรมอะถ้าเป็นโรงเรียนก็ไปที่ครูปกครองใช่ไหมครูปกครองบอกอ่ะไม่เป็นไรเธอมันลูกผอ.ฉันไม่ตีเธอหรอกไอ้คนนั้นแหละมันอ่อนแอเองสุดท้ายมันจะหมดความศรัทธาครับในกระบวนการยุติธรรมแล้วเราก็จะมองว่ามันเป็นหน่วยงานที่กินเงินภาษีไปเรื่อยๆเท่านั้นเองคนต้องมาปกป้องตัวเองคนต้องมาหาวิธีการในการเอาตัวรอดด้วยตัวเองสุดท้ายแล้วเมื่อความยุติธรรมมันไม่มีจริงนะครับคนก็เริ่มที่จะเข้าสู่ด้านมืดมากกว่าด้านสว่างอย่างแน่นอนเพราะว่าด้านมืดมันง่ายกว่าใช่ไหมครับผลประโยชน์มันมหาศาลกว่าในเมื่อทำดีไม่มีคนปกป้องแต่ทำชั่วกลับมีคนปกป้องและสนับสนุนมากมายและเมื่อความยุติธรรมไม่เกิดขึ้นความเลวร้ายในสังคมความวุ่นวายในสังคมมันจะกลับมาเกิดขึ้นแทนครับพี่แฮมหวังว่าคดีในวันนี้มันอาจจะเป็นคดีที่ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะครับพี่แฮมอาจจะไม่ได้เล่าแบบ storytelling แบบเดิมๆที่ผ่านมาเพราะว่าจุดประสงค์หลักของคดีนี้เลยพี่แฮมอยากจะเป็นหนึ่งเสียงที่สะท้อนออกไปครับให้กระบวนการยุติธรรมในประเทศเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกลับมาเข้มแข็งให้ได้อยากให้เจ้าหน้าที่ในภาครัฐทุกๆคนที่มีโอกาสฟังคดีนี้ของพี่แฮมนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิพากษาหรือว่าคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมทุกๆคนคุณคือความหวังของประชาชนครับคุณคือตาชั่งนะ <laughs> เราจะเห็นตลอดว่าสัญลักษณ์ของความยุติธรรมคือตาชั่งมันคือการสร้างความสมดุลนะครับระหว่างสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ผิดเพื่อให้สังคมเราเนี่ยอยู่ได้อย่างสมดุลนั่นเองพี่แฮมไม่อยากให้เกิดกลียุคในเมืองไทยจริงๆไม่อยากให้เกิดกลียุคของคนดีๆที่มันอยู่ไม่ได้ครับสุดท้ายสังคมจะเต็มไปด้วยคนเลวเนี่ยเราไม่อยากจะมีชีวิตแบบนั้นจริงๆทำมันครับด้วยสองมือของพวกเราเพื่อลูกเพื่อหลานของพวกเรานะครับหวังว่าคดีนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ในกระบวนการยุติธรรมให้กับทุกคนและพี่แฮมหวังเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยครับว่าในชีวิตของทุกๆคนจะได้พบกับความยุติธรรมตลอดไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคดีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับพี่แฮมได้บอกโหพี่แฮมมาวันนี้ซีเรียสแบบมาโหมดเครียดเลยก็บอกได้ครับอาจจะมีสลับเครียดบ้างจริงจังบ้างเอาเรื่องสนุกแบบจรรโลงใจมาบ้างเดี๋ยวยังไงพี่แฮมสลับสลับมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ใครอยากให้กำลังใจเป็นพิเศษก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจให้พี่แฮมได้เช่นเดียวกันก็เป็นกำลังใจที่ส่งตรงให้พี่แฮมเล็กๆน้อยๆพี่แฮมก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับหรือเข้ามาเป็น Membership ครับเป็นสมาชิกในช่อง Ham Thachaphol ก็ได้เช่นเดียวกันนะสุดท้ายเพื่อนๆดูแลตัวเองดีๆนะครับถ้าเกิดใครไม่สะดวกสนับสนุนด้านไหนไม่เป็นไรเลยครับแค่กลับมาฟังพี่แฮมแบบนี้ทุกครั้ง ฟังรู้เรื่องบ้าง ฟังไปหลับไปบ้างช่วยปั่นยอดวิว โอ้ยทุกๆวิว มีความหมายแล้วก็มีความสำคัญกับพี่แฮมจริงๆ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ